ก็เจออีกครั้งหนึงนะครับพบกับกับผมอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ด่านใหม่เพิ่งออกมามาสดๆนะครับ ผมเพิ่งอัปเดตมา เพื่อในการรีวิวด่านใหม่ครับ แปลไม่ถูกอะ่ะ ไม่เรียนภาษาเกาหลีให้ตายสิ โอ้ เริ่มกันเถอะ โอ้ โอ้ คลาสสิกโอ้ โอ้ my god โอเคอะโอ้ย ไอ้เราจะ เราจะแข่งแยกประมาณเปลี่ยนการ์ด
어서 와.
สวัสดีค่ะเริ่มเลยกันเลยนะคะ เริ่มเลยรอรออะไรตัดริบบิ้นเหรอครับ โอ้เสียง
주사위 던질 순서를 정합니다. 선이에요. 제일 먼저 시작하세요.
น้ำตก ลื่น อ๋อลื่น ก็จะลองทดลองดูค่ะ
더블 육
อ่ะ อ๋อ what the fuck
더블 팔.
what the fuck
목적지를 선택하세요.
อ๋อก็คือถ้าเราทอยแล้วโดนนี้เราจะลื่นนะครับ
My turn. 칠
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวเปลี่ยนไปด้วยอ่ะ เย้
더블 육
เออระบบเปลี่ยนไปเยอะจริงๆอะ
오
น่าจะหนูไปทางนู้นแหละโอ้ยเฮ้
My turn. 더블 십
โอ้
더블 십.
หรือว่าเดินผ่านจะลื่นไหม
랜드마크 건설.
ยังไม่ลอง
구
ลองลองดูก่อนนะ
포충 카드.
เจ็บ ได้ได้
목적지를 선택하세요.
เออ
특수 기능을 선택하세요. 건설할 지역을 선택하세요.
อ๋อก็คือมันจะสามารถเราทำให้ลื่นได้นะฮะ
더블 십
อ๋อ ฮะ
랜드마크 건설. 더블 육
เนี่ยเราเรือลื่น คือการลื่นไป <laughs> ตกละโอเค
육. 포충 카드
เก็บ ผีแล้วดีกว่า My God อือ
My turn. 랜드마크 건설. 구.
ลื่นเปล่าวะเดินผ่าน ไม่ลื่น เดินเราถ้าเราเดินผ่านนะฮะเราจะไม่ลื่นนะครับ
My turn. 랜드마크 건설. 십.
เราดูไป บาย เย่
방어 카 드를 사용할까요?
โอ้
방어 카드 사용.
ให้ตายสิ ชั่วร้ายจริงๆ
My turn.
ขอแป๊บ
오.
มาเฉยไอ้บ้า
이럴 수가.
เออ
지역을 인수했어요. 랜드마크 건설.
สวยงาม
지역을 인수당했어요.
Daddy, what you doing? God, please.
사.
ซ่า โอเค แพ้ครับ โอเคครับ
어서 와.
ก็ขอสรุปได้เลยนะครับว่าไอ้แท่นน้ำแข็งนี่เราสามารถสร้างหรือว่าสร้างน้ำแข็งเพื่อตกแล้วลื่น เหมือนเจลหล่อเรือเจลหล่อลื่นอืม ฮะ คือพอโดนน้ำแข็งเราจะเลื่อนไปหนึ่งช่องนะครับ ก่อนเลยกันให้ดีนะ ฮะ แล้วก็ส่วนแล้วก็จะมีส่วนสร้างส่วนสร้างมีแน่นอนครับแล้วก็สร้าง น้ำแข็งให้มันลื่นไปอีกหนึ่งช่องนะฮะ ซึ่งมันทำให้เกมพลิกได้นะ อืมอย่างเท่เสียง ฉากอืม ปื้มปิติแป๊บ แล้วก็ระบบนะฮะ เห็นบอกว่ามีเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ นี่ บอกด้วยว่าตัวไหนฮอตด้วยนะครับ แล้วบอกว่าตัวไหนเรามีแล้วนะฮะ ฮอตฮอต ไอตัวที่ฮอตแสดงว่าคือเขาดูมาแล้วแหละว่าใครใส่เยอะ ใครใส่ บ้างฮะ ใช่ตัวเนี้ยฮอตอยู่ ดีเราสามารถดูตัวละครได้นะครับ นะฮะ เราสามารถดูตัวละครว่าตัวละครจะเป็นยังไงถ้าเราเล่นนะฮะอือ ถือว่าสุดติดกระดิ่งแมวนะฮะ เห็นอันนี้อะไร อ๋อ ข้อมูล รูปรูปเต็มเต็มนะฮะ เย้ เยี่ยม มีรูปเต็มด้วย พระเจ้าจอร์จด้วยปิ้งทอด นะ นี่เป็นรูปมิวนะ มันถือรูปภาพได้ไหมเนี่ย <laughs> จิฮิโร่ โอ้แม่สาวน้อยจิฮิโร่ เราสามารถดูได้นะครับ ดูทั้งทุกตัวละครได้เลยนะฮะ โดยไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ โอ้เย่ จี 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 เขาไปดูมั้ง นะ แล้วก็ สิ่งที่ผมสังเกตครับ คือตอนเดินนะฮะ อาจจะหันซ้ายหันขวาแล้ว เย้ ไม่หันทางเดียวแล้ว นะฮะ อันนี้ไม่มีอะ ไม่มีอะไร